ไม่เป็นไรค่อยๆตามไป
Pec major กับ pec minor
pec major เป็นมัดใหญ่
อ่า
Pec minor อยู่ด้านในเกาะซี่โครงแล้วลอดมาแล้วมันเป็นอุโมงค์เส้นเลือดเส้นประสาทเส้นเลือดแดงอะไรต่างๆมันก็จะลอดผ่านตรงนี้หมด ถ้าเข้าชาก็แสดงว่าเส้นเลือดก็ต้องถูกกดทับด้วยเพราะมาด้วยกัน ทีนี้ตัวนี้นี่แหละเคสนี้ที่เป็น ตอนนี้เราจับในท่านี้ก่อนก็ได้นะครับ เต้นอยู่นะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับตอนนี้เราจับยกให้ แค่ยกดูก่อนนะครับ เจ็บตรงไหนลูก
ข้างหลังค่ะ
ไหล่ติดหรือเปล่า
โอ้โห อ่ะงั้นยังไม่ต้องหลังก่อน ยกแค่นี้เจ็บไหม
นิดนึง
นิดนึงเนาะ อ่ะแค่นี้ก่อนยังเต้นอยู่นะ
ก็หืม
ท่านี้นะครับเฉียง45องศา แล้วเราดึงไปข้างหลัง ดึงดึงไปดึงดึง หยุด หยุดทันทีเลย เห็นไหมแสดงว่าตัวนี้กำลังตึงถูกไหม พอเรากลับมาโอเค เต้นเหมือนเดิม เช็คอีกทีหนึ่ง โอ้โหตึงมากเลย เพราะฉะนั้น
มันหยุดเลยอ่ะ
ชายังถ้าเราค้างไว้สัก1 นาทีคนไข้จะเริ่มชา
ชา
ชาแล้วใช่ไหมชานิ้วไหน
ด้วย
ไม่ไป
นิ้วโป้งนิ้วโป้งโป้งนิ้วเดียว
กี่นิ้ว กี่นิ้ว นิ้วโป้งนิ้วเดียวเหรอ
ใช่
อ้อย
เจ็บด้วยเจ็บหลังใช่ไหม
ใช่อ่ะ
โอเคเราล็อกไว้กันนะ
งานที่ยาก
อ่า
แต่มันจะเบา
โอเคดีขึ้นนะ
เพราะว่า
ค่ะ
เราไป
ไม่ให้มันหมุน
ที่ประจำเลือด
หยุดแล้ว เห็นไหมครับอันนี้เป็นการตรวจว่าถ้าชีพจรหยุดแล้วพอปล่อยรู้สึกวูบลงไหม
ใช่ค่ะ
เลือดก็จะไหลลง เพราะเมื่อกี้เราดึงไว้เส้นนี้มันจะตึงถูกไหมตึงแล้วมันก็กดไว้ไงลูก นั้นเคสเนี่ยก็จะมีปัญหาอาจจะปวดร้าวลงแขนแล้วก็เริ่มชา มีชาบ้างยังปกติ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ยังเนาะ คือยังไม่นานเท่าเคสนู้นถ้าเคสนู้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเขาชาแล้วนั่นแสดงว่าขาดเลือดมานานแต่อันนี้ก็มีโอกาส ถ้าเวลาหนูนอนตะแคงมีปัญหาไหม
ชา
ชาเห็นไหมเพราะนอนตะแคงมันจะบีบมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนวดนี่แหละเขามาหาอาจารย์ที่ชัยภูมิ
ค่ะ
ปรากฏว่าแค่เขานอนหงายเนี่ยเอามือวางแค่เนี้ย5 นาทีก็ชามือหมดแล้ว นอนตะแคงก็ไม่ได้เลย นวดเยอะไง เพกมันเป็นไงฮะถูกใช้เวลาคุณนวดเนี่ยมันต้องเกร็งคลายเนี่ย นั้นมัดเนี่ยจะเป็นปัญหามากเจอเยอะ common case ไอตัวนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ นะตัวเพกเนี่ยต้องหาก่อนเลยถ้าคนไข้ปวดร้าวลงแขนหรือชาแขน เสร็จแล้วเราก็รักษายังไง นะครับก็ทำท่านี้แหละแต่อย่านานนะครับ จับยกนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ปล่อยลงให้เลือดมันลง เราจับชีพจรไปด้วยเช็คก็ได้ นะครับครั้งที่2ยก